เวทนาใดๆ ต่างประมวลลงในทุกข์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์ขอโอกาส ความปริวิตกแห่งใจเกิดขึ้นแก่ข้าพระองค์ ผู้หลีกเล้นอยู่ในที่ลับอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาสามอย่าง คือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา พระผู้มีพระภาคตรัสเวทนาสามอย่างนี้ ก็พระผู้มีพระภาคตรัสพระดำรัสนี้ว่า เวทนาใดๆก็ตาม เวทนานั้นๆ ประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ ข้อที่พระองค์ตรัสว่า เวทนาใดๆก็ตาม เวทนานั้นๆ ประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ ทรงหมายถึงอะไรหนอ สาธุ สาธุ ภิกษุ เรากล่าวเวทนาไว้สาม คือ สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา เรากล่าวเวทนาไว้สามอย่างนี้ ภิกษุ เรากล่าวคำนี้ว่า เวทนาใดๆก็ตาม เวทนานั้นๆ ประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ ภิกษุ ก็คำนี้ว่า เวทนาใดๆก็ตาม เวทนานั้นๆ ประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ เรากล่าวหมายเอาความที่สังขารทั้งหลายนั่นเองไม่เที่ยง ภิกษุ ก็คำนี้ว่า เวทนาใดๆก็ตาม เวทนานั้นๆ ประมวลลงในความทุกข์ดังนี้ เรากล่าวหมายเอาความที่สังขารทั้งหลายนั่นแหละ มีความสิ้นไป เสื่อมไป จางคายไป ดับไป และมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา เอวัง